บ้านสระแต้ ไม่มีใครติดแล้วใช่ไหม
ครับ
ไม่มีใครติดแล้วใช่ไหม แล้วตรงนู้นน่ะอะไร
คือหนูแล่นมาทางตรงเนี่ยค่ะ บัดนี้เพิ่นย้อนศรมา แล้วมันมองบ่เห็นว่าเพิ่นย้อนศรมาเพราะว่าเพิ่นมาคันเดียวมันบ่มีรถเป็นหมู่มานำกันน่ะค่ะมันก็เลยบ่เห็น
ก็ขี่มาเห็นรถคันสีดำอะครับ ตวัดชนกับคันเนี้ยแล้วตวัดมาขวางทางแล้วผมเบรกนะรอยเบรกผมอยู่นู่น มันหลบไม่ทันแล้วพี่หักซ้ายแล้วมันหลบไม่ทันผมก็ได้แต่เบรกแล้วก็ลดความเสียหายได้แค่นั้นนะครับ
พี่มาเร็วไหม
ผมขี่มา80ครับ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง